มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติ ได้ทำการประกาศรับสมัครบุคคล เพื่อเข้ารับการทำงาน ในโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ หนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัย ของพื้นที่ตำบลสะเอียบ อำเภอสอง จังหวัดแพร่ มีการดำเนินการสัมภาษณ์ผู้มีสิทธิ์ได้รับการสอบคัดเลือก ณ อาคารศาสตร์พระราชา อุทยานเกษตรอินทรีย์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติ ดำเนินการปฐมนิเทศและรายงานตัวผู้ผ่านการคัดเลือก ณ อาคารศาสตร์พระราชา อุทยานเกษตรอินทรีย์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติ โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ หนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัย พื้นที่ตำบลสะเอียบ อำเภอสอง จังหวัดแพร่ นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ตะวันฉัตรสูงเนิน เป็นหัวหน้าโครงการ มีผู้ประสานงานทั้งหมด ยี่สิบ คน แบ่งเป็นประเภทบัณฑิตจบใหม่ สิบ คน ประชาชนทั่วไป ห้า คน และนักศึกษา ห้า คน การดำเนินโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัย พื้นที่ตำบลสะเอียบ อำเภอสอง จังหวัดแพร่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ตะวันฉัตรสูงเนิน หัวหน้าโครงการ นำเจ้าหน้าที่โครงการเข้าพบนายอำเภอ นายกองค์การบริหารส่วนตำบล และสารวัตรกำนันตำบลสะเอียบ เพื่อหารือเกี่ยวกับการยกระดับชุมชนในตำบล การเสริมสร้างอาชีพใหม่ และการกระจายรายได้สู่ตำบล ร่วมกันจัดทำรายงานสถานภาพตำบลสะเอียบ โดยสำรวจข้อมูลพื้นฐาน ข้อมูลทั่วไป สถานภาพด้านสุขภาพ ด้านความเป็นอยู่ ด้านการศึกษา ด้านรายได้ ด้านการเข้าถึงบริการของรัฐ จัดทำรายงานแบบสำรวจ เพื่อเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดต่ออุบัติใหม่ โดยลงพื้นที่สำรวจที่พักอาศัย ณ หมู่ที่หนึ่ง บ้านดอนชัย หมู่ที่สอง บ้านนาฝาย หมู่ที่สาม บ้านป่าเลา หมู่ที่สี่ บ้านนาหลวง หมู่ที่ห้า บ้านแม่เต้น หมู่ที่หก บ้านดอนแก้ว หมู่ที่เจ็ด บ้านห้วยโป่ง หมู่ที่แปด บ้านท่าวะ หมู่ที่เก้า บ้านดอนชัยสักทอง หมู่ที่สิบ บ้านป่าเลาเหนือ ตลาด ศาสนสถาน และโรงเรียนในพื้นที่ตำบลสะเอียบ จัดทีมลงพื้นที่เพื่อสำรวจวิสาหกิจชุมชนภายในพื้นที่ตำบลสะเอียบ อำเภอสอง จังหวัดแพร่ และสำรวจข้อมูลสี่มิติ เพื่อประเมินความต้องการในชุมชน ได้แก่ ด้านเศรษฐกิจ ด้านสุขภาพ ด้านสังคม และด้านสิ่งแวดล้อม จัดทีมลงพื้นที่เพื่อสำรวจหาผลิตภัณฑ์เด่นในชุมชน ได้แก่ สุรากลั่นชุมชน ไวน์ สุราแช่พื้นเมือง หมูน้ำโจ้ ขนมจีนอบแห้ง ผลิตภัณฑ์จักสาน และการแปรรูปจากไม้ไผ่ จัดทีมลงพื้นที่เพื่อสำรวจปราชญ์ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลสะเอียบ เพื่อนำข้อมูลมาประชาสัมพันธ์ และเชิดชูคนเด่นประจำตำบลผ่านสื่อออนไลน์ จัดทำวิดีโอแนะนำตำบลสะเอียบ สะเอียบสตอรี่ และวิสาหกิจชุมชนด้านปศุสัตว์ เพื่อเผยแพร่วิถีชีวิตของคนในชุมชน ผ่านทางสื่อออนไลน์ ร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day ณ หอพักนักศึกษา มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติ เพื่อทำความสะอาด เตรียมความพร้อมของพื้นที่หอพักนักศึกษา ภายในมหาวิทยาลัย ร่วมกิจกรรม ยู ทู ที Hackathon โดยทีมงานเข้าแข่งขันในประเด็นการพัฒนาด้าน Circular Economy ทีมงานมหาวิทยาลัยสู่ตำบล ตำบลสะเอียบ โดยช่วยคิดค้นวิธีการ แนวทางในการเพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชน โดยการสร้างผลิตภัณฑ์จากสิ่งที่มีอยู่ภายในชุมชน ในชื่อทีม สาบสากึ๋น ร่วมรณรงค์กิจกรรม ยู ทู ที ก้าวต่อไปสู้ภัยโควิด ในพื้นที่ตำบลสะเอียบ อำเภอสอง จังหวัดแพร่ โดยมีกิจกรรมเดินรณรงค์ ทำความสะอาดบริเวณจุดเสี่ยงที่ใช้ร่วมกัน เข้าอบรมทำสเปรย์แอลกอฮอล์ เจลแอลกอฮอล์ และผลิตสบู่กระดาษ เพื่อมอบให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลสะเอียบ จัดกิจกรรมการพัฒนาทักษะผู้ประกอบการให้กับกลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน เพื่อยกระดับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน ร่วมกันจัดทำฐานข้อมูลชุมชนขนาดใหญ่ ซึ่งประกอบด้วย รายงานผู้ที่ย้ายกลับบ้านเนื่องจากสถานการณ์โควิด แหล่งท่องเที่ยว ที่พัก โรงแรม อาหาร ในท้องถิ่น อาหารที่น่าสนใจประจำถิ่น เกษตรกรในท้องถิ่น พืชในท้องถิ่น สัตว์ในท้องถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่น และแหล่งน้ำในท้องถิ่น ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตำบลสะเอียบ อำเภอสอง จังหวัดแพร่ ได้ที่ เฟซบุ๊ก แฟนเพจ เอ็ม เจ ยู ทู ที ตำบลสะเอียบ อำเภอสอง จังหวัดแพร่